สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปาย ยายพรสิมาเก็บเห็ด โอ้บ่แม่นเก็บเห็ดเว้าผิดเก็บผักเสี้ยนนะคะ เบิ่งผักเสี้ยนพี่น้อง เต็มเลย แต่ว่ามันออกดอกแล้วนะ ผักเสี้ยนนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาเก็บนำกันพี่น้อง ยายพรย่างไปทางพุ่นคนกับผ้าหมามาย่างเลยพี่น้องมันอยู่ข้างนี่ล่ะ นะจ๊ะ นี่ผักเสี้ยนเด้อ สิเก็บ เดี๋ยว เรามาเก็บกัน ยอดงามๆกำลัง มันแก่แล้วพี่น้อง เอาก็สิเอาแต่เฉพาะยอดมันนี่ล่ะ มันออกดอกเลยมันก็แก่เนาะ นี่ นี่จ้ะ นี่ เอาเก็บในป่าจักหน่อยพี่น้องเก็บ นอกๆเขาเจ้าพาหมามาย่าง หมามันสิเหี่ยวใส่ โอ้ยเสียดายเนาะมึงเนี่ย อืม คันมันอ่อนนี่โอ้ย เก็บได้เบิดต้นเลยเด้นี่นี่อัน เหมือนกับแบบว่ามันแก่แล้วไงอาทิตย์ที่แล้วมันยังอ่อนๆอยู่เด้อ ก็เลยสิได้เก็บแค่ยอดมันนี่ล่ะพี่น้อง เอาแค่มังยอดมันนี่นะ นี่ละจ้ะ เก็บไปดองอีกก่อนข้าวก่อนนะมาเก็บอันมันอ่อนเนาะก็เก็บได้หลายเด้ มันนี่ มันแก่แล้วนี่ แต่ว่าเฮากะเก็บเอา ยอดมันนะจ้ะ เดี๋ยวเฮากะ อันที่เอาไปดองข้าวที่แล้วมันหมดแล้วพี่น้องทั้งแจกหมู่นะ มันเลยเบิด มันนี่ก็ มาเก็บใหม่ มาเก็บใหม่ <laughs> เสียงคนคนก็มายางเขาถามกะว่า เก็บไปให้อันกระต่ายพะนะตาพี่น้อง อืม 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 โอ้ยเสียดายเนาะค่ะ เสียดาย อันนั้นเก็บไปนิดเดียว โอ้ยมันอะไร มันละแก่แหม เสียดายเด้ เฮาก็เก็บมันอ่อนๆมันนี่ล่ะเอาแค่ยอดยอดยอดมันนี่แหมพี่น้อง คันบ่ซั่นก็ได้เบิดต้นเนาะคันมันบ่ คันมันบ่แก่แหม โอ้ยอาทิตย์ที่แล้วเก็บไปหน่อยเดียว ได้อยู่ดอกกระปุกหนึ่งดอง มาเก็บอีกเทื่อหนึ่งเอา มันก็เป็นดอกเบิดแล้วบัดนี้นะ พุ่นน่ะ ในพุ่นก็เป็นดอกพี่น้อง เดี๋ยวนะ อืม นะ ไอ้มังนีผักตำแย่พี่น้องก็งามงามเนี่ยกำลังอ่อนๆเลย ตำแย อันนี้ตำแยนะคะ แต่ว่าคันนะเนี่ยกินไม่ได้ บ่แม่นอันกินได้อยู่แต่ว่าต้องต้มหรือ เอาไปตากแห้งเฮ็ดชาจั่งซี้นะ คันไปซูนมันตอนนี้เนาะถ้าเราไปโดนนะมันจะคันยิกๆเหมือนตำแยบ้านเราเลยนะเขาก็เลยเรียกตำแยกัน เนี่ยเดี๋ยวเราไปเก็บหม่องพุ่นพี่น้อง เดี๋ยวหม่องพุ่น มีอยู่พุ่น นี่งามพี่น้องงาม เราก็งามนะ ดูสิสวยไหมโอ๊ย นี่ นี่ เหมือนกับมีคนเก็บอยู่นะ เนี่ยสวย สวยๆนะ มาไปเก็บข้างล่างกัน ตรงนี้มันจะมีคน อ๋อมีหมา คนจะจูงหมามาเยี่ยว เราก็จะเก็บแค่ นี่พี่น้อง อืม เดี๋ยวนะ มันออกดอกแล้วอะ โอ้ยเด้ เด้สวยเด้ แม่ ปีนปีนโอ้ย กล้องก็เด้ นี่จ้า นี่จ้า พี่น้อง เก็บหวดหวดหวด โอ้ยกล้องข่อยกับไปทางมือกับไปทางเอา นี่แหละ ว่าน่ะ มันงามอยู่ดิ อืม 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 นี่ นะ โอ้ยเนาะพี่น้อง นี่จ้ะ ยอดงามๆ เสียดาย ถ้ามาตั้งสามวันที่แล้วมันพอดีเลยเนาะ นี่เห็นไหมมันจะเหนียวเนี่ย ตรงนี้มันจะเหนียว เราก็หักไม่ได้ เราก็หักแค่ยอดยอดมัน โอ้ ต้นตำลึงก็เยอะ โอ้ต้นตำแยก็เยอะ พี่น้อง เยี่ยนหัวกับกล่องข่อยบ่ อืม พ่นขาวเต็มไปหมดผักเสียนเบิดเด้พี่น้อง ขาวเต็มไปหมดเลย ผักเสี้ยนทั้งนั้นเลยค่ะ อืม ดูสิสวยไหมโอ๊ย เราก็จะเก็บแค่ นี่พี่น้อง อืม เห็นนะ มันออกดอกแล้วว่ะ โอ้ยเด้ โอ้ย <laughs> ทางมือกับไปทางเอา นี่แหละ ว่าน่ะ มันงามอยู่ดิ ตรงนี้คือตำแย ตำแยหนาเลย เต็มเลยอ่ะ สวย แต่ว่า เราไม่เก็บ อันนี้ผักชีล้อม เต็มเลย เก็บอีกจักหน่อยก่อนพี่น้อง โอ้ยเนาะ เขาออกดอกแหม เขาออกดอก ดอกเขาก็สวยอยู่นะ โอ้ยเสียดายเนาะ มันออกดอกมันก็แก่ไง ทิศที่แล้วมันยังบ่แก่เด้ ทิศนี้ออกดอกมันละแก่ ไก่ได้แค่ยอดนะจ๊ะ เราก็เก็บแค่ยอดมัน เก็บแค่ยอดก็พอ เนี่ยพี่น้อง อย่ามืนขัดลาดลงไปเด้อ นี่จ้ะ อืม เสียดายเนาะ เก็บอาทิตย์ที่แล้วก็ได้แต่ทั้งต้นเลยงามๆเลยแหละ โอ้ย มันสิเมินพี่น้องบ่เอาแล้ว พอละจ้ะ โอ้ยเสียดายแม่หลายแห้ง